ครับเป็นกรณีทำลายพินัยกรรมหรือเอกสารของผู้อื่นครับผู้ใดทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งพินัยกรรมหรือเอกสารใดของผู้อื่นในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนต้องระวังโทษ มาตรา 188 นะครับเป็นกรณีทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์นะครับซึ่งเป็นการกระทำต่อเอกสารทุกชนิดนะครับรวมทั้งพินัยกรรมด้วยนะครับโดยวัตถุแห่งการกระทำก็คือเอกสารนะครับหากสิ่งที่เอาไปเนี่ยไม่อยู่ในความหมายของเอกสารตามมาตรา 1 อนุ 7 นะครับก็ไม่ผิดตามมาตรานี้ครับตัวอย่างเช่นเอาแบบพิมพ์เช็คที่ยังไม่ได้กรอกรายการครับอย่างนี้ก็ถือว่ายังไม่เป็นเอกสารครับการเอาไปก็ไม่ผิดตามมาตรา 188 ครับส่วนคำว่าพินัยกรรมก็คือเอกสารตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามมาตรา 1646 นะครับเมื่อมีลักษณะเป็นพินัยกรรมแล้วเนี่ยจะสมบูรณ์หรือว่ายกเลิกไปแล้วก็ไม่สำคัญครับเพราะแม้จะยกเลิกหรือไม่สมบูรณ์นะครับก็ยังถือว่าเป็นเอกสารอยู่เช่นเดิมครับโดยความผิดตามมาตรานี้นะครับจะต้องในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนด้วยครับต่อไปมาตรา 189 ครับเป็นเรื่องของช่วยผู้กระทำความผิดครับมาตรา 189 ผู้ใดช่วยผู้อื่นซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดหรือเป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดอันไม่ใช่ความผิดลหุโทษเพื่อไม่ให้ต้องโทษโดยให้พำนักแก่ผู้นั้นโดยซ่อนเร้นหรือโดยช่วยผู้นั้นด้วยประการใดเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมต้องระวังโทษมาตรา 189 การกระทำก็คือการช่วยผู้อื่นโดยให้พำนักแก่ผู้นั้นครับก็คือการให้ที่พักอาศัยไม่ว่าจะเป็นการชั่วคราวหรือถาวรนะครับให้เป็นแหล่งหลบซ่อนตัวแหล่งกบดานเป็นต้นนะครับโดยมาตรานี้นะครับผู้กระทำจะต้องมีเจตนาพิเศษก็คือเพื่อไม่ให้ต้องโทษหรือเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมด้วยครับมาตรา 190 ครับเป็นเรื่องของหลบหนีระหว่างคุมขังครับผู้ใดหลบหนีไประหว่างที่ถูกคุมขังตามอำนาจของศาลของพนักงานอัยการของพนักงานสอบสวนหรือของเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาต้องระวังโทษส่วนในวรรค2ครับถ้าความผิดดังกล่าวมาในวรรคแรกได้กระทำโดยแหกที่คุมขังโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยร่วมกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่3คนขึ้นไปผู้กระทำต้องระวังโทษส่วนในวรรคท้ายครับถ้าความผิดตามมาตรานี้ได้กระทำโดยมีหรือใช้อาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดผู้กระทำต้องระวังโทษมาตรา 190 นะครับการกระทำก็คือการหลบหนีไประหว่างที่ถูกคุมขังตามอำนาจของศาลของพนักงานอัยการของพนักงานสอบสวนหรือของเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญานะครับหมายถึงการหลบหนีในระหว่างที่มีการคุมตัวการควบคุมหรือขังหรือกักขังหรือจำคุกนะครับตัวอย่างเช่นนายกครับกระทำความผิดซึ่งหน้าฐานฆ่าผู้อื่นนะครับเจ้าพนักงานตำรวจจับกุมนายกทันทีเมื่อจับกุมแล้วก็ต้องคุมตัวไปที่สถานีตำรวจครับพนักงานสอบสวนรับตัวไว้มีอำนาจควบคุมตัวไว้ไม่เกิน48ชั่วโมงครับ ปรากฏว่าก่อนครบ48ชั่วโมงนะครับหากจำเป็นในการสอบสวนก็ต้องนำตัวนายกไปศาลเพื่อขอฝากขังซึ่งถือว่าเป็นการขังแล้วนะครับเมื่อพนักงานอัยการยื่นฟ้องถ้าศาลไม่ปล่อยชั่วคราวศาลก็ต้องคุมขังต่อไปครับในระหว่างการพิจารณาคดีก่อนมีคำพิพากษา หากศาลพิพากษาให้จำคุก โดยไม่รอการลงโทษเนี่ยศาลก็ต้องออกหมายจำคุกครับ หากศาลรอการลงโทษจำคุกเนี่ยแต่ไม่รอโทษปรับศาลจะออกหมายกักขังแทนค่าปรับไปพลางก่อนนะครับ ดังนั้นแล้วถ้านายกหลบหนีไปช่วงใดช่วงหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการหลบหนีจากการคุมขังตามมาตรา 190 นี้แล้วครับ ส่วนในวรรค2แล้วก็วรรค3นะครับก็จะเป็นเหตุจากการนั่นเองนะครับ ต่อไปมาตรา 192 ครับเป็นกรณีช่วยผู้หลบหนีจากการคุมขังครับ ผู้ใดให้พำนักซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆให้ผู้ที่หลบหนีจากการคุมขังตามอำนาจของศาลของพนักงานสอบสวนหรือของเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาเพื่อไม่ให้ถูกจับกุมนะครับจะต้องระวังโทษ ในมาตรา 192 ครับการกระทำก็คือการให้พำนักซ่อนเร้นหรือช่วยด้วยประการใดๆ มีความหมายทำนองเดียวกับมาตรา 189 นะครับแต่มาตรานี้เป็นการช่วยเหลือผู้ที่หลบหนีจากการคุมขังครับซึ่งการช่วยเหลือนะครับตัวอย่างเช่นนายกครับแหกที่คุมขังมา นายขอเนี่ยก็ช่วยให้ที่พักเป็นการให้ที่พำนักนะครับหรือช่วยเปลี่ยนชุดนักโทษให้เป็นเสื้อผ้าธรรมดาอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือแล้ว ต่อไปมาตรา 193 ครับเป็นการกระทำความผิดตามมาตรา 184 189 192 ซึ่งเป็นการช่วยญาติครับถ้าการกระทำความผิดดังกล่าวในมาตรา 184 มาตรา 189 หรือมาตรา 192 เป็นการกระทำเพื่อช่วยบิดา มารดา บุตร สามีหรือภรรยาของผู้กระทำครับศาลจะไม่ลงโทษก็ได้ครับ โดยมาตรานี้นะครับจะต้องเป็นเกี่ยวข้องกับความผิดตามมาตรา 184 189 แล้วก็มาตรา 192 นะครับจะเป็นเรื่องของการไปช่วยหลังจากที่มีการกระทำความผิดนั้นๆแล้วนะครับ ถ้าเข้าไปช่วยในขณะที่มีการกระทำความผิดอื่นๆ นั้นโดยตรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุน หรือตัวการร่วมในการกระทำความผิดนะครับ ก็ไม่เรียกว่าเป็นการช่วยเหลือตามมาตรา 184 189 แล้วก็มาตรา 192 ครับ ดังนั้นแล้วจึงไม่ได้รับประโยชน์ตามมาตรา 193 นี้ครับ